ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้นะครับตลาดอสังหามือสองเนี่ยกลับคึกคักนะเพียงแค่ปีเดียวนะครับมีอสังหากว่า 200,000 ล้านที่ถูกยึด ถูกเอามาขาย resale ถูกขายทอดตลาดกันให้ลืมล่ามเลย เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับมั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับสิเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และก็เจ้าของหนังสือชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของตลาดอสังหาช่วงนี้นะครับในหลายๆพื้นที่นี่นะครับทำการขายไม่ออกนะฮะเรียกว่า supply ล้นตลาดนะกว่าจะดูดซับเสร็จเนี่ยบาง area ใช้เวลาถึง 78 เดือนหรือว่า 6 ปีครึ่งเลยทีเดียวนะครับก็เป็นช่วงที่แบบว่ามีอะไรที่หลายอย่างประดังประเดเข้ามานะครับหนึ่งคือเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างตึงๆนะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยครับเป็นขาขึ้นนะครับรวมถึงการกู้เงินเนี่ยราคาต่ำกว่า 3 ล้านเนี่ยค่อนข้างยากนะครับมีอัตราการ reject สูงถึง 50% ในบาง area ครับแต่ถ้าหากเรามองเจาะกันมาจริงๆนะครับพื้นที่ภายในตัวกรุงเทพหรือว่าไข่แดงเนี่ยไม่ค่อยได้มีปัญหา supply หรืออะไรมากมายเท่าไหร่นะครับแต่พื้นที่ด้านนอกๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็นแหล่งที่อันตรายกันเลยทีเดียวอันเนื่องมาจากว่ามีรถไฟฟ้าหลายสายนี่ครับเริ่มไปเปิดในบรรดารอบเมืองกันแล้วทำให้เกิดการพัฒนาโครงการจำพวกแนวดิ่งนี่นะครับสูงขึ้นด้วยซึ่งแน่นอนว่าการขยายตัวของ demand เนี่ยอาจจะไม่ทันครับนอกจากเศรษฐกิจเนี่ยนะครับค่อนข้างตึงๆนะปัญหาเรื่องของ LTV นะครับรวมถึงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ Bank Reject Rate ที่ค่อนข้างสูงไม่พอนะยังมีประเด็นเรื่องของอสังหามือสองนะครับที่ถูกบีบให้ออกมาในตลาดที่มากขึ้นอีกด้วยครับล่าสุดมีรายงานว่าผู้คนนี่นะครับแห่ทิ้งบ้านของเขาฮะเนื่องจากผ่อนต่อไม่ไหวนะทำให้เกิด supply ตลาดเนี่ยทะลักเข้ามาเพิ่มขึ้นอีกครับก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับอันเนื่องมาจากว่าหนี้สินครัวเรือนเนี่ยสูงถึง 90% ต่อ GDP ครับปัญหาเรื่องของค่าครองชีพที่สูงขึ้นจากเงินเฟ้อนะครับบางรายเนี่ยผ่อนต่อไม่ไหวนะดอกเบี้ยก็ขึ้นถูกไหมฮะทำให้จำเป็นต้องมีการเร่ขายออกมาครับกล่าวคือมีหลายรูปแบบนะครับทั้งที่โอเคไม่ไหวโดนยึดขายไม่ทันก็แล้วแต่หรือว่าบางรายนี่นะครับเลือกที่จะขายออกมาก่อนดีกว่าถูกยึดเพราะว่าผ่อนไม่ไหวนั่นเองครับซึ่งโดยธรรมชาติของทรัพย์มือสองแล้วนะครับก็จะมีราคาที่ค่อนข้างถูกกว่าบ้านใหม่เนี่ยประมาณ 20-30% อยู่แล้วนะฮะรวมถึงเนี่ยอาจจะอยู่ในทำเลที่ดีมากกว่าด้วยกล่าวคือช่วงหลังในประเทศไทยของเราเนี่ยนะราคาที่ดินเติบโตค่อนข้างเร็วค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับอีกทั้งเรื่องของต้นทุนในการผลิตสร้างบ้านใหม่เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวจากปัญหาเงินเฟ้อครับค่าแรงต้นทุนการก่อสร้างเนี่ยสูงขึ้นนะครับซึ่งไตรมาสเดียวนี่นะครับมีคนแห่ขายบ้านมือสองอยู่ที่ 1.4 แสนยูนิตนะครับก็คือมีประมาณแสนหน่วยเนี่ยที่ออกมาขายในตลาดครับมูลค่าโดยรวมเนี่ย 9.8 แสนล้านบาทครับที่น่าสนใจก็คือว่าราคาต่ำกว่า 3 ล้านเนี่ยนะครับถูกขายมากที่สุดครับก็ซึ่งเป็น sector ที่ค่อนข้างอ่อนไหวอยู่แล้วนะครับนั่นคือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีความกระทบนะครับต่อเรื่องของตัวเศรษฐกิจครับจากการรายงานนี่นะครับบอกเลยว่าที่จริงแล้วเนี่ยธุรกิจอย่างพวก SME เนี่ยกระทบหนักที่สุดนะครับแต่ด้วยความผันผวนด้านรายได้ทำให้ต้องคายอสังหาเหล่านี้เนี่ยออกมาครับแต่กลับกันอสังหาที่ราคาเกิน 3 ล้านขึ้นไปเนี่ยจะเป็นพนักงานประจำนะครับหรือว่าการจัดการผู้จัดการที่มีที่มารายได้ที่ค่อนข้างนิ่งมั่นคงมากกว่าทำให้ราคาเกิน 3 ล้านเนี่ยยังคงโอเคกว่านั่นเองครับหากพูดถึงพื้นที่นะครับที่ตลาดมือ2เนี่ยเร่ขายกันมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเองนะฮะขายไปอยู่ที่ 71.6% เลย อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรนะครับ กรุงเทพเขามี ตัว supply ของอสังหาเนี่ยเยอะอยู่แล้วครับ อีกท่านนะครับนอกจากตลาดมือ2เนี่ยที่เร่ขายออกมาแล้วนะครับยังมีทรัพย์ที่เรียกว่า NPA นะครับหรือว่า non performing assets ก็คือเป็นทรัพย์สินที่รอการขายนะครับเนื่องจากผู้ที่ผ่อนก่อนหน้านี้เนี่ยผ่อนไม่ไหวครับก็จะเป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับที่ราคาค่อนข้างถูกเลย คนเนี่ยก็ไปช้อปปิ้งได้ตามทรัพย์ของทางแบงค์ได้เลยครับหากพูดถึงตัวเลขนี่นะครับค่อนข้างน่าตกใจกันเลยทีเดียวนะฮะปีเดียวเนี่ยนะอสังหาเนี่ยที่ปล่อยให้ยึดเนี่ยนะครับสูงถึง 200,000 ล้านบาทเลยนะครับเนื่องจากผู้ผ่อนชำระเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่อนไหวนั่นเองเอาจริงๆเรื่องของการปล่อยให้ถูกยึดเนี่ยเราก็ได้กลิ่นอายมาระยะเป็นระยะอยู่แล้วนะครับเช่นเรื่องของตัวรถยนต์เรื่องของตัวบัตรเครดิต ซึ่งบ้านเนี่ยก็ไม่แปลกอะไรครับพอเกิดทรัพย์ NPA หรือทรัพย์ที่ถูกยึดมากขึ้นมากขึ้นนะครับทางธนาคารเองเนี่ยก็มีการที่แบบระบายทรัพย์สินพวกนี้ออกมาขายเร่ขายด้วยนะครับเช่นทางธอสเนี่ยนะก็เป็นธนาคารที่มีพันธกิจนะครับในการช่วยให้คนไทยมีบ้านเนี่ยก็ออกมาเร่ขายนะครับซึ่งราคาลดสูงสุดเนี่ยสูงถึง 50% เลยนะครับก็บ่งบอกได้ว่าทรัพย์ NPA เนี่ยนะครับถูกยึดเยอะจริงๆนะแล้วก็มีโปรโมชั่นค่อนข้างดีด้วยนะครับถ้าใครเนี่ยเป็นคนที่มีความพร้อมในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการช้อนซื้ออสังหาที่ราคาถูกทำเลดีๆครับหากดูในภาพรวมจะเห็นภาพว่าอสังหาริมทรัพย์โดยรวมนี่นะครับค่อนข้างอื่นๆซึมๆพอสมควรนะแต่คำถามก็คือว่าโอกาสเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยไม่ใช่แย่ทั้งหมดยังมีบาง sector ที่เป็นโอกาสยังคงเติบโตได้อยู่นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยอันนี้คือเรื่องของตัวนายหน้าครับหากมีความต้องการในการซื้อขายของมือสองมากยิ่งขึ้นนี่นะครับตัวการในการแลกเปลี่ยนนะหลักๆก็คือทางนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะเรียกว่างานชุกงานชุมเลยนะครับค่าคอมเนี่ยสูงถึง 3% และในบางพื้นที่เนี่ยสูงถึง 5% อีกด้วย หรืออีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่มาแรงก็คือธุรกิจตัวสินเชื่อนะครับจำนองขายฝากพวกนี้เนี่ยก็มาเหมือนกันนะในช่วงที่แบบคนเนี่ยเริ่มขาดสภาพคล่องนะครับอีกทั้งการขายบ้านเป็นเรื่องที่ไม่ได้ขายง่ายอันเนื่องมาจากมี supply ที่ล้นตลาดค่อนข้างเยอะถ้าใครรีบเลยนะฮะอาจจะต้องเอาทรัพย์สินของเขาเนี่ยเข้าจำนองหรือว่าตัวขายฝากกันก่อนครับแล้วก็นายหน้าเนี่ยก็สามารถที่ทำได้2อย่างนะครับนี่คือการซื้อขายรวมถึงการหานายทุนมาจำนองหรือขายฝากนั่นเองหากในฝั่งของมาตรการการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้เห็นอะไรที่ชัดเจนมาจากทางฝั่งของรัฐบาลนะครับก็ต้องยอมรับว่าอสังหาเนี่ยก็โดนอ่วมมานานนะฮะตั้งแต่เรื่องของ LTV นะเรื่องของโควิดนะครับเรื่องของความเข้มงวดด้านสินเชื่อด้วยทำให้ในช่วงนี้เนี่ย developer หลายเจ้าเนี่ยนะครับก็เหนื่อยกันพอสมควรนะครับแล้วก็เริ่มมี Developer เจ้าเล็กๆเนี่ยก็มีการขาดสภาพคล่องกันให้เห็นแล้วครับแม้แต่กระทั่งพี่ใหญ่อย่าง Land and House เนี่ยครับก็เน้นประกาศเลยนะว่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ประคองตัวนะครับก็เรียกว่าไม่ได้เร่งเปิดแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากตลาดเนี่ยมันอยู่ในทรงๆประมาณนี้นะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับก็เปิดโครงการใหม่รวมถึง 30,000 ล้านบาทเลยนะครับถ้าหากมองในฝั่งของนักพัฒนาอสังหาเนี่ยก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าปี 67 ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า supply มือ 2 ก็เข้ามาล้นตลาดนะครับรวมถึงการกู้เนี่ยมันก็กู้ได้ยากขึ้นด้วยนะแถมตัวอสังหาบริเวณโดยรอบเมืองเนี่ยนะครับไปตามรถไฟฟ้าเนี่ยก็เหมือนจะดูดซับได้ไม่ค่อยทันรวมถึงนะครับต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 5-10% อีกด้วยนะฮะทำให้มีการปรับกลยุทธ์กันยิ่งใหญ่นะครับอย่างเช่นผุดไซส์เล็กมานะครับทำเลไกลขึ้นนะเพื่อจะลดราคาบ้านให้แบบจับต้องได้นั่นเองครับสร้างฝั่งยักษ์ใหญ่อย่างเช่น SC Asset นะครับก็ออกมารายงานว่าโดยปกติราคาอสังหานี่นะก็เติบโตปรับขึ้นทุกปีกันอยู่แล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยต้นทุนของผู้รับเหมาก่อสร้างเพิ่มขึ้น 2-3% นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยอาจจะปรับราคาขายเพิ่มขึ้น 5-10% อีกด้วยจากค่าแรงที่กำลังจะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับนั่นก็หมายความว่าอสังหาที่เป็นมือหนึ่งนี่นะครับก็จะถูกปรับราคาให้สูงขึ้นนะเนื่องจากต้นทุนที่กดดันมานั่นเองครับและตัวบ้านเนี่ยก็จะขยายไปบริเวณวงแหวนมากขึ้นด้วยก็คือบริเวณโดยรอบนอกนั่นเองแต่ถ้าหากมองเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคานี่นะครับหรือว่าในมุมของทั้งราคาแล้วก็ทำเลที่ค่อนข้างใกล้เมืองนี่นะฮะบ้านที่เป็นมือ2บ้าน resale เนี่ยก็ดูจะมีภาษีที่ดีกว่านะครับเนื่องจากผู้คนเนี่ยนะก็รีบร้อนที่จะเร่ขายออกมานะครับรวมถึงต้นทุนเขาเนี่ยอาจจะเป็นต้นทุนที่ไม่ได้สูงอยู่แล้วด้วยนะเพราะซื้อไปก่อนหน้านี้เนี่ยหลายปีนะครับอสังหามันก็ปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะถ้าซื้อก่อนประมาณ5ปีเนี่ยนะครับต้นทุนอาจจะหายไปประมาณ 30-40% เลยเมื่อเทียบกับตัวมือหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยพอราคาดั้งเดิมก็ถูกกว่าอยู่แล้วทำเลเนี่ยก็ดีกว่าอยู่แล้วเนี่ยและถ้าร้อนเงินขายได้ถูกกว่าด้วยเนี่ยคนที่พิจารณาซื้อบ้านก็อาจจะมองตัวมือ2น่าจะน่าสนใจมากกว่านะครับในมุมมองของผมเนี่ยก็มองว่าจริงอสังหามือ2เนี่ยนะครับหากการซื้อขายมันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เหมือนกันนะเพราะว่าเม็ดเงินมันก็ยังไหลเวียนเข้าสู่รายย่อยนะครับและการที่คนเนี่ยจำเป็นต้องขายบ้านตัวเองออกมาหรือว่าถูกยึดนี่นะครับก็ทำให้มี demand ในการเช่าเนี่ยที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยกล่าวคือถึงแม้ว่าอสังหาโดยรวมเนี่ยจะดูซึมๆนะครับแต่ว่าโอกาสมันก็ยังมีอยู่นะฮะอสังหาเป็นธุรกิจที่มีขึ้นแล้วก็มีลงเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าจังหวะที่ราคาลงเนี่ยนะครับมันเป็นจังหวะที่ควรจะซื้อนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดว่าเฮ้ยเราต้องซื้ออสังหาในช่วงนี้นะแต่ทุกๆ cycle ของมันเนี่ยมันจังหวะทั้งซื้อและก็ทั้งขายนะครับไม่ได้มายุให้ซื้ออะไรแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าอสังหาถ้าเราซื้อตอนเศรษฐกิจไม่ดีราคาเนี่ยก็จะถูกครับแต่ถ้าเราซื้อตอนเศรษฐกิจดีมากๆเนี่ยนะราคาเนี่ยอาจจะอยู่ที่สูงก็ได้ดังนั้นคนที่รู้ว่าจากนี้ก็จะซื้อราคาที่ถูกแล้วก็ไปขายตอนที่ราคาที่แพงนั่นเองครับนักทุนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยนะครับก็มีแต้มต่อ developer เหมือนกันนะครับคือ developer เนี่ยเขาจำเป็นที่ต้องซื้อที่ดินแล้วก็พัฒนานะเพราะนั่นคือเป็นรายได้หลักของเขาเป็นธุรกิจของเขานะครับแต่นักลงทุนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อทุกปีหรือว่าขายทุกปีหรือเราจะไม่ขายเลยก็ได้หรือเราจะไม่ซื้อเลยก็ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าจังหวะซื้อเราก็ควรจะต้องเก็บเงินที่มีเอาไว้เนี่ยเอามาซื้อนะครับหรือว่าจังหวะที่ขายเนี่ยเราก็ควรเอามาขายแปลว่านักทุนทั่วไปสามารถจะเล่นรอบเนี่ยนะได้ตาม cycle ได้ดีกว่าโดยปราศจากความกดดันเหมือนกับ developer ยักษ์ใหญ่นั่นเองเพราะดอกเบี้ยของ developer เนี่ยเป็นระยะสั้นนะครับมีความกดดันมากกว่าเยอะครับและดอกสูงกว่าดอกเบี้ยบ้านเราเยอะฮะดังนั้นหากมองให้ขายจริงๆนี่อาจเป็นจังหวะที่ดีในการซื้อก็ได้นะครับและถ้าเศรษฐกิจกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมเนี่ยนะครับหรือว่า วัฏจักรอสังหากลับมารอบใหม่นะคนที่ซื้อในช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้รับของที่ดีราคาถูกรวมถึงทำกำไรได้ยิวที่สูงนะครับเพราะว่าอย่าลืมคนก็ต้องการเช่าที่เหมือนเดิมปัจจุบันในเพื่อนผมคุณจิ๊บนะครับก็เห็นว่ามีราคาค่าเช่าที่สูงถึง 7-8% ให้เห็นเหมือนกันแล้วก็แน่นอนว่าราคาต่ำกว่าตลาดเนี่ย 20-30% ก็มีให้เห็นครับเริ่มเพื่อนอะไรคิดเห็นว่าไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับถ้าใครอยากฟังความรู้เชิงลึกนะผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะครับเป็นสัมมนาสด2วันนะครับถ้าใครมีเครดิตที่ดีมีความพร้อมเลยนะซื้ออสังหาช่วงนี้เนี่ยคุ้มกว่าแน่นอนครับราคาถูกนะครับได้ capital gain รวมถึงค่าเช่าเนี่ยเป็นบวกอีกด้วยกด add มาที่ add ไลน์คิม Property Live ข้างล่างได้เลยครับสุดท้ายนะครับถือนั่นกว่าก็ได้ก่อนจะคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยงอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน4ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ